เออเออชะเอิงเอยชะเอิงเอย
เฮ เอาเฮเฮ
ยามรุ่งเกี่ยวข้าวริมท่าจีนแดดโบกบินลมโบกใบ
เฮ เอาเฮเฮ
สมุทรสาครถิ่นนี้เป็นเมืองเก่าคนผู้เฒ่าเล่าตำนาน
เฮ เอาเฮเฮ
เล่าเรื่องเมืองเก่าสาครบุรีเมื่อครั้งที่สมัยไทยรุ่ง
เฮ เอาเฮเฮ
ชาติมุ่งค้าขายไม่ขาดสายเรือสำเภาเล่นมาไม่รู้นาย
เฮ เอาเฮเฮ
พืชพันธุ์ปลาหลากหลายเต็มพื้นน้ำจากปองเรียมสู่เรื่องนาข้าวเอ่ย
เฮ เอาเฮเฮ
เรื่องเก่าก่อนเล่าต่อให้กันฟังปองเหลี่ยมน้ำนี้แต่ก่อนกาล
เฮ เอาเฮเฮ
โรงน้ำตาลโปรตุเกสสร้างสรรค์หกกล่องเสาะพังเหลือตั้งกล่องเดียว
เฮ เอาเฮเฮ
ยามรุ่งเกี่ยวข้าวริมท่าจีนแดดโบกบินลมโบกใบ
เฮ เอาเฮเฮ
เล่าเรื่องเมืองเก่าสาครบุรีเมื่อครั้งที่สมัยไทยรุ่ง
เฮ เอาเฮเฮ
เรื่องเก่าก่อนเล่าต่อให้กันฟังของเหลี่ยมน้ำนี้แต่ก่อนกาล เออเออชะเอิงเอยชะเอิงเอย
เฮ เอาเฮเฮ
ยามรุ่งเกี่ยวข้าวริมท่าจีนแดดโบกบินลมโบกใบ
เฮ เอาเฮเฮ
สมุทรสาครถิ่นนี้เป็นเมืองเก่าคนผู้เฒ่าเล่าตำนาน
เฮ เอาเฮเฮ
เล่าเรื่องเมืองเก่าสาครบุรีเมื่อครั้งที่สมัยไทยรุ่ง
เฮ เอาเฮเฮ
ถ้าจินมุ่งค้าขายไม่ขาดสายเรือสำเภาแล่นมาไม่รู้นาย
เฮ เอาเฮเฮ
พืชพันธุ์ปลาหลากหลายเต็มพื้นน้ำจากปองเหลี่ยมสู่เรื่องนาข้าวเอ่ย
เฮ เอาเฮเฮ
เรื่องเก่าก่อนเล่าต่อให้กันฟังปองเหลี่ยมน้ำนี้แต่ก่อนกาล
เฮ เอาเฮเฮ
โรงน้ำตาลโปรตุเกสสร้างสรรค์หกกล่องเซาะพังเหลือตั้งกล่องเดียว
เฮ เอาเฮเฮ
ผมใช้มอบที่ดินสนับสนุนเพื่อเป็นทุนลูกหลานเพียรอาศัย
เฮ เอาเฮเฮ
ลูกหลานรักเรียนรู้รุ่งเรืองเอ้ยรุ่งเรืองเอ้ยสมุทรสาครบ้านเรารุ่งเรืองเอ้ยเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ยสมุทรสาครบ้านเรารุ่งเรืองเอ้ย